คุณผู้ชมครับเรื่องของการเดินทางแน่นอนว่ากรมทางหลวงเองก็มีการพัฒนาเรื่องของเส้นทางอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับซึ่งอีกหนึ่งจุดที่สำคัญเลยนะครับนั่นก็คือที่พักริมทางนั่นเองซึ่งล่าสุดกรมทางหลวงครับจัดนะครับ Market Sounding ครับโครงการที่พักริมทางบนมอเตอร์เวย์ M6 นะครับแล้วก็ M81 เตรียมประกาศเชิญชวนเอกชนนะครับร่วมลงทุนครับต้นปี 2567 ครับโดยกรมทางหลวงนะครับจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นภาคเอกชนนะครับสำหรับการให้เอกชนร่วมลงทุนในการพัฒนาและบริการจัดการโครงการพื้นที่พักริมทางนะครับบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 สายบางปะอินนครราชสีมาและโครงการที่พักริมทางหลวงนะครับพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีเพื่อเผยแพร่ข้อมูลของโครงการนะครับพร้อมกับเปิดโอกาสครับให้เอกชนได้แสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาและบริหารที่พักริมทางบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสำหรับโครงการที่พักริมทางบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 สายบางปะอินนครราชสีมานะครับมีที่พักริมทางรวมทั้งหมด 15 แห่งครับวงเงินลงทุนก่อสร้างโครงการนะครับประมาณ 2,000 ล้านบาทและโครงการที่พักริมทางบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีมีที่พักริมทางทั้งหมด 6 แห่งด้วยกันครับวงเงินลงทุนก่อสร้างโครงการนะครับประมาณ 1,350 ล้านบาทและเพื่อให้การพัฒนาและบริหารจัดการที่พักริมทางเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับกรมทางหลวงจึงเปิดโอกาสครับให้กับเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนโดยมีระยะเวลาโครงการ 32 ปีครับแบ่งเป็นช่วงการออกแบบและก่อสร้าง 2 ปีและบริหารจัดการอีก 30 ปีปัจจุบันครับอยู่ระหว่างการจัดทำร่างประกาศเชิญชวนร่างเอกสารสำหรับการคัดเลือกเอกชนและร่างสัญญาร่วมลงทุนทางนี้กรมทางหลวงครับคาดว่าจะประกาศเชิญชวนเอกชนร่วมลงทุนนะครับในช่วงต้นปี 2567 ดำเนินการคัดเลือกเอกชนและลงนามสัญญานะครับให้เสร็จภายในปี 2567 เปิดให้บริการบางส่วนนะครับในปี 2568 และเปิดให้บริการเต็มรูปแบบนะครับในปี 2569 ด้วยครับ
อืม